สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามแรงๆเนาะมื้อนี้ก็สิพากันมากินส้มหมกม่วงกระซอยามแลงพี่น้อง
อ้าว สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ม่วงกระซอ
กินมะม่วงยามแลง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เอิงทักหลังอะนะแต่อีตน
เอ้ ย
มาแม่มาแม่
<laughs> อยากกินข้าวเลยจมอยู่อุ้ยอุ้ยพาถือข้าวลงมาป้อนลุ่ม
มาเด้อมาเด้อ
กูมันแดดเป็นยังไง
พี่มาสดนี่เออ
เบิ่งหน้าตา
แจ่วหวานพี่น้อง
เพิ่มความหวานนะหนึ่ง
มาเด้อมิวกี้เด้อ
ซอยผักบัวใส่ ใครหมักแบบได้ก็กินมะม่วง
หมองกระซอ ก้อยหมกม่วงแล้วมั้ง
รถเข็นนี่ล่ะล่มซะแล้ว <laughs> ก้อยมะม่วง
ก้อยกระปอม
ใส่ก้อยกับปอมขังได้หมวงสองเนาะ
อืม
หลายๆกินชมตอนค่ำพี่น้องเพราะว่าชุมผู้ชายบนเฮาก็มา
อ๋อ น้ำตาลเม็ดลาว อืม
อืม
พี่ก็อยากคือกัน
กินได้บ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ส่วงเลย
พูดนะกินบ่
อยากอยู่ได้
อืม
ชิมกันจักหน่อยป่ะ
บ่ใช่เบิ้ลบ่บัว
ทำนี่นะอ่ะเห็นยังไงนะ
โอ้มิวกี้สิล่ม สิให้เพิ่นกินก่อนเนาะพี่น้องค่อยสิ ป้อนข้าวมิวกี้ก่อนมิวกี้หิวข้าวเนาะบรรยากาศดีดีตอนแรงพี่น้อง
อ๋อฮู้ฮู้ฮู้ พี่น้อง อืม
อยากกินน้ำแล้วฮะ เห็นกินยังบ่ได้ได้เห็นกินขนมนี่ หรือบ่ให้เพิ่นกินน้ำต้องให้เพิ่นน้ำ
ผักบัวโอ้
ยำหัวบัวน้ำมันจังคัก
เอาแล้ว
รีบแห้งเลยไล่ตกรถไหนรีบแห้ง
ก้อยเจียวหวานพี่น้อง
รถเข็นเพรถเข็นเพ
ครับครับ
โอ้ยเฮ็ดหมูกินแห้งแห้ง อันนั้นแล้วเพิ่น
เฮ้ย
แล้วเมเกะอ่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันทางนี้ก็สลบละ
อ่ะพี่น้อง
สลบแล้วพี่น้อง
ทางนี้ก็สลบแล้วรับคามือแล้ว
ผักเลย
นอนแล้วตลอด
อืม
เอ้ยคนหน่อย
ทางนั้นดิ้นบึ้มบึ้ม
ที่บึ้มบึ้มรถเข็นสิล่มเนาะ มันก็ปุ้งเบียดอีหล่าวะ สวัสดีเด้อจ้าป้าลุง มิวกี้อยากกินข้าวแล
ปั๊บจะได้เป็นยังไง้แบบอย่าให้มันเฮิงบ่อย่าให้มันแบบ
ว มิวกี้แก้มสีแดงๆนี่นะป้าป้อนข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
รับง่าย ปรับเวลาขึ้นบ่ ปรับเวลา
เจ้าโหย
มานั่งมาอยาก
ลุงเฮิมเห็ดแกงเขียวหวาน
กินข้าวเออป้อนข้าวรถเข็นลงเลยเนาะ
ของลุงเฮิม
จะง่ายเนาะ
ลงทานนะบ่
เบิ้ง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  จะติ้งติ้งเลยป้อนข้าว
จ้าแกงเขียวหวานใส่กระปุ้นแซ่บ
กินแกงเขียวหวานเถิงเนาะ
คักเลยแกงเขียวหวาน
ใส่เกลือละลายเนาะแกงเขียวหวานไก่ไก่บ้านแห้งแซ่บ
มักกินตอนมะเขือ
เราใส่ไก่อะไรนะ
มาแม่ป้อนข้าวมะ
แต่เราซื้อเท่าไหร่ จะไก่หนึ่ง
เอามาแม่ป้อนข้าวมา ให้ทุกคนกินก่อนไม่ต้องป้อนข้าวนี่พี่
มัมมัมมัม
ไม่ครับ
น่าจะกินเถื่อสองหมูหมองละสองเนาะ
เธอแรกแล้วเนี่ย นี่เสือหิว
พี่น้อง
คำหนึ่งแล้วก็หายหมดลูก
มิกกี้เสือหิว
เพิ่นจะกินง่ายบ่คือมัน
คือเก่านะ
กินนัวบัดนี้นะกินข้าวแล้วบัด สิได้คุมกินอีก
แม่มแม่มแม่ม
พี่น้อง
ได้เบิ่งไก่ไว้นะคนนี้
ปั้มกัน ปั้มกันกินเขา
กินแซ่บๆกินแซ่บๆมันบ่ได้เต็มถ้วยเลย
ต้องมีหยังให้มันบ่ เอาหยังใส่
เข้ากล้อง ตอนคิดนี่แหละ
ลืมซื้อข้าวให้เพิ่น
อ่ะ
ตะกี้รุ่นจุมเฮาข้าวมุกเนาะ
ยำข้าวมุก
ยำข้าวมุกใส่ใบตองเด้อ
หอมแซ่บเลย
เกิดมาเราก็กินโลด
แม่นละ
หวาน ที่แต่บ่เกิดยำข้าวมุกให้กระเต็กแล้วเนาะขนาดคู่มือนี่เกิดมากินข้าวนี่ก็ยังบ่ให้กินนะ
หาเด้อ เด้อพี่น้องกินหมองยามแลง
ยำขมุกบ่ได้ละเอียดนะ
ตะกี้ให้กระเต็กข้าวมุกเออ
เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบบใหม่
บ่ได้ละเอียดแต่ก็
บ่ได้มุ่น
มุกมันจะขี้เถ้าบางเทื่อก็ได้
เธอไม่ได้ขี่ไปตองใหม่ แข็งๆสะดอกไร
มุ กใส่ใบตองส่ง
มันบ่ได้หมุนที่แข็งๆอีก
เวลาล่อล่อล่อหยัดเข้าปากงอก
ใช้ใบตองเป้าก็ได้ติ
ได้
เออไปตองเป้าแล้วก็ไปตองอัน
ตองเป้าใบตองถง
ไปตองถง มันหอมได้
มันหอมมันหวาน
เพื่อนนี่แหละ
ล่อล่อใส่มันก้อยหยัดเข้าปากงอก
กินข้าวขี้ปากพ่อแม่นะตอนยังน้อยเพิ่นยำให้กิน
ขับคู่มือนี่ฮะ บ่กินบ่ได้เลยจังไรลูกบางคนก็ยังมีอยู่ได้
แม่
เขายังเลี้ยงลูกแบบโบราณอยู่เลย
เลี้ยงลูกแบบโบราณยำ
พู้ไปเบิ่งแถวนั้นพู้แถวหนึ่งแล้วพู้
แล้วส่วนมากก็จะให้กินแต่
ยำข้าวเหนียว
อีกอย่างก็ ทำได้ทำหนึ่ง
อยู่ซื่อๆนะป้าลูก
ทำน้องมิวกี้บางคนให้กินชีกินยังก็ยำยำยำใส่คำเข่า
อืม
หยัดเข่าโอ้ย
มันบ่ย่อยซีนอยู่เนาะเรื่องคู่มือ ซีน
อืม
อะไรตะเก่า อันนี้เขาว่าเอากินข้าวมิดยังบ่ได้
อยากพรแล้วบาดนี้ เริ่มแล้ว
อืม
เบิดหลายมากเลย
อืม
อืม
เพื่อนเบิดอยู่กินข้าวเลย
ส้มจนเค็ดแข้ว
บ่ลูกบ่
ส้มได้หมูกระชอ
เออบ่
อืม
กินยาก
ตาสว่างแล้วไผง่วงนอน
อย่าดิ้นก็เลยติดดังบ่ล่ะ
พี่น้อง อืม
มิวกี้นี่ดีขนาดมีเครื่องบินส่วนตัวเนาะมิวกี้
อืม
อ่ะ เอาโก้ยสิได้กินแต่เหลือทิ่มน้ำ ข้าวน้อยนึงก็เที่ยทิ่มน้ำ
เห็น
เห็นมันไปแล้วก็ป้อนไป
ใส่หมูยอก็ได้บ่
อีนางจะนอนกา
มีหยังใส่หมูยอ
ข้าว
ซื้อรถเข็นให้กันเลย
หมูยอหมูยอง จักเธอบ่ได้กินข้าวต้มอยู่
นางจักลิ้นแล้วเนี่ย
นะ
จักเดือนสิป้อนข้าวปั้นมัน
จักแล้วพังเบิ่งมันกินได้ซำใด
ปีหนึ่งพู้นบ่
อืม
คือบ่ได้มันสิกินได้
พอแล้วพี่น้อง
คือกันคือกัน
มันสมกินบ่หลายดอกม่วงกินซำใดหนึ่งก็พอแล้ว
อืม แม่นนะ มันไม่อยู่พ่อเหรอ
เห็ดไปสั่งฮะ
เอ้ยเปื้อนไปละเบิ่งดูโหเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งดูโห กินข้าวยามใดเปื้อนเบิดอันนี้เลย บ่ลูกบ่มันสิเปื้อนรถขี้ล่มนี่นะ
มิวกี้ เอ้ย
อ่ะแม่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 
พี่มาพี่ อย่ามาหาพ่อเห็นไหม
แม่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  กินข้าวยามใดเปื้อนเบิด ข้าวจนสิข้าวฮอดดัง กอยแล้วแล้วเดี๋ยวเขาบ่ลูกบ่มันสิเปื้อนมันเปื้อน กินได้แต่ไปหาล่างปาก โหคายออกมา
มื้อนี้บ่
คนบ่อยากกินข้าวได้นี่ได้ข้าวน้อยหนึ่งก็
กินข้าวค้าง
มันจะอยากลิ้นถ้วยข้าวนี่นะอะลูกอา กินแล้วจังไปล้างปากล้างมือ
อันนี้ยังปกติได้เนาะบางเทื่อให้โอก
ป้าป้อนอยู่เทิงเพื่อนอ๋อให้โอกโอกทำเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดนี่ให้เด้งน้ำตาคู่ผึกๆได้อันนี้ยังธรรมดาคางปลา
น่ามันให้แล้ว
อยากเว้าอะไรได้ฮะ
เดี๋ยว หลายเหรอ
ป้อนเพิ่นบ่ย่าจังเทื่อมันปัดถ้วยบ่วงทิ่มเลยนะ ปัดทิ่มรถเพิ่นบ่อยาก
อยากเว้าหรือบ่มิวกี้ อยากเว้าหรือบ่
ระวังซ่อนชน
เฮ้ยกินหลายๆ กินหลายๆได้ไงไว้
อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ รถสิล่มนะเบิ่งไม่เอานี่มา โอ้
ข่าวดังเลย
ยเขาดังเบิดแล้ว <laughs> ดิ้นบึ้มบึ้ม ไปล้างปากให้ในคายออกมาคือเก่าเห็นบ่ เปื้อนไปสิแหละกินยำไรพี่น้องเลย
อืม
กินดีๆกินดีๆ
ถ้วยมันใหญ่ถ้วยเน็ตๆหนึ่งก็บ่ได้เต็ม
จะส่งลายอยู่ฮะ
บ่ได้เต็มนี่นะ
กับช้อน
สี่บ่วงสี่บ่วงอันนี้ได้นี่พูน
มิวกี้เอ้ย เฮ้ยเว้าหยัง
ไม่ได้สิยาวะ
เว้าหยัง
โอ้ <laughs> อยากหย่าแล้วนี่ค่ะเริ่มแบบบ่นเริ่มอยากหย่านี่นะยังน้อยหนึ่งติดก้นถ้วยนะลูก
แก้วน้ำเขาเลย
บ่ได้มีเนื้อเข่าลายดอกแล้วอะแหละอยู่พิจารณา ชีเบิดเลยชีเบิดละอ่ะกินแล้วเราไปล้างปากเด้อพอพาไปล้างปากเด้อ ชีเบิดแล้วชีเบิดแล้ว
แล้วก็ถือฮอนหน้าผากเขา
เพื่อนเบิดกินเดินเถื่อ
อาบน้ำบัดนี้
เพราะว่าคำมันบ่นะมันโคแห้งนะ แม่ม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  ถูก
เช็ด
เช็ดบัดนี้
ช่วยความโลดบัด
เช็ด
นานนานมันเป็น
โอ้ พอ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 
พอแล้วว่าอยากกินแล้วอยากลิ้นแล้วโอ๊ย
แม่เพื่อนส่งมันน่ะเสร็จนะ
เออ พอกินน้ำแม่ให้กินน้ำกินแล้วนี่เลยอ่ะ
พอลูกพอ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  อืม
เพิ่นบ่อยากค่ะบ่อยากเริ่มบ่นี่เลยจบ
เสือ
อยากลิ้นน้ำอีก
นานดินน้ำบัดนี้นาน
อยากลิ้น มิแต่อยากลิ้นลิ้นจนเปียกเว้นเสื้อผ้าเว้นนี่ก็ได้
เช็ดจับขึ้นมาเช็ดดังตัวเองหัน
อย่าลิ้นนะลูกมึงแม่แกะให้มันเปื้อนนะ
เสร็จในส่ง
น้อย เอาไปล้างปากล้างมือไปบัดนี้ไปกินส้มก่อนแป๊บหนึ่ง กินส้มรอบค่ำ พอพาไปล้างไปลูก เริ่มเย็นแล้วจะมาเปลี่ยนเสื้อลูก
ไปล้างมือไป
เปลี่ยนเสื้อธรรมดาให้เสื้อมีแคนให้
ล้างปากอ่ะ
ไปล้างปากล้างมือค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย คอยใช้กระลาบแม่อุ้ม ไปล้าง บ่อยากกินได้คำว่าแล้วจึงเถื่อบนกาดึงจ่องถ้วยดึงบ่วงปัดถิ่ม ข้าวยังก็คือกันเนาะข้าวต้มแห้งบ่กินสำข้าวกล่องนะพี่น้อง ข้าวต้มสงสัยมันแบบรสชาติมันจืดเกินไปเนาะ เพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่หยังเลยข่อยใส่แต่นมเนาะลงไป เวลาอันบดข้าวใส่ผักใส่อิหยังต่างๆเนาะ มื้อน่ะใส่ตับนี่แห้ง
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าตีพ่อ
ป้อนคำใดอ้วอ้วแบบเพิ่นคาวหรือจังใดรู้จักคาวเลยหน่อยว่านาง
ไป
ใส่แนวขาวๆแห้งบ่กิน
เก็บคะแนนพา
ป้าเนี่ยเราค่อยเก็บขึ้นออกใส่แนวขาวๆแห้งบ่กินเด้อนางอันนี้
ยิ้มปากขึ้นคอไป
พวกปลาพวกตับพวกอย่างนี้แล้วไข่เคย มันขาวเนาะ
ตึม
ขี่คอละ
ตึม
มิวกี้หันหน้ามาดูค่ะ เฮ้ย เฮ้ยตีก้นได้จากบาท หันหน้ามาดูค่ะเอ้ยแดดส่องหน้าตะเวนสิตกเลย อู้ย้อนเองติล่ะ
อย่ายอดนะ อย่ายอดนะ
ใส่แนวขาวๆต้มใส่ข้าวแห้งบ่ค่อยกินเด้อต้มข้าวใส่ผักใส่ฟักทองใส่มันฝรั่งซื่อๆก็ยังบ่อยากกินเลยกะเทนมลงไปผสมทุกครั้งเลยเนาะเอาบดแล้วก็เทนมลงไป ก็บ่กิน
เอ้ย อย่ายอดนะ
ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยให้กินข้าวซีรีแลกเนาะเพราะว่าต้มแล้วเพิ่นบ่กินถ้าให้เพิ่นรายเดือนกินข้าวแบบ
เอออย่าดึงผมพ่อ
ต้มให้มันบานๆกินข้าวมิดได้พุ่นแหละจังสิให้เพิ่นกิน
ทั้งดึงหัวทั้งตบหัว
อยากต้มให้กินอยากได้ให้ประโยชน์หลายพันแห้งบ่กินซ้ำ
เฮ้ยอย่าตบกว่า
ก็เลยเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้ต้มหลายมื้อแล้วเนาะให้แต่กินข้าวซิรีแลกซ์ แล้วก็ พังเบิ่งอัน เพิ่นต้มข้าวบานๆกินได้มื้อใดแล้วก็สิ
เฮ้ยอย่าย้อนอย่าย้อนอย่าย้อน
จักมื้อสิลองต้มให้เพิ่นอยู่ต้มแบบบานๆนิ่มๆนะพี่น้อง
อืม
แล้วก็บ่ต้องบดนะลองให้เพิ่นกินย้านว่าเพิ่นบ่อยากกินแบบมันบดเนาะ
ใส่ลง ป้าป้าป้าพ่อนะใส่ลงป้า ตาย
ย้อนขนาดเลย โอเคนะพี่น้องข่อยก็ไปหากินส้มกัน กี้ก็ล้างปากล้างมือให้ละ อาบให้แล้วน้ำก็ ค่ำๆแล้วมันเริ่มอากาศเย็นแล้วหมอกลง
ได้มาหน่อย
หมอกเริ่มลงแล้วได้อย่าพาตากค่ะเด้อเริ่มเย็นๆนะ พอมืดๆกว่านี้จักหน่อยนี่ก็หญ้าเปียกหมดเลยนี่ กลางคืนหนาวร้อนแต่กลางเว้นมื้อนี้เนาะแต่บางมื้อกลางเว้นก็หนาวแฮงกระเต็กมื้อนี้ใครแน่มันบ่หนาวกลางเว้น ข้าวมาอัน ข้าวกินแล้วก็ข้าวอันเก็บของมิวกี้ก่อนพี่น้องนี่ดิ ไปนั่งรถเข็นไป ถุงน้ำตาลก็ตั้งอยู่ข้างๆพี่น้อง ใส่หัวผักบัวลงไปอีกก่อน กินส้มรอบค่ำเนาะมัน มะม่วงตัวมันเป็นก่อนนะพี่น้องมากไง แถวเพื่อนซุ้มข่อยกำลังดอกมะม่วงกกได้กะ ดอกลายเนาะเพราะว่ากกผู้ใดปีนี้ แต่ส่วนมากมันกำลังเริ่มดอกนั่นแหละ ส่วนตัวที่เรากินนี่คือมะม่วงบางต้นมันก็ มากก่อนกกกระเจ้าหั้นนะ แต่ส่วนมากย้ำนี่ก็เอ้าเหียน ย้ำนี่ก็กำลังดอกนั่นแหละ มันเป็นลายๆจังหน่อยก็โอ้ยซ้ำสิกิน พอปีที่แล้วมันก็บ่มากเนาะมะม่วงปีนี้ดกดกต้นนี่ก็มีพี่น้อง แต่ก็ค่อยเห็นกกกระเจ้าก็ บ่ว่ากกผู้ใดก็ดอกเต็มอยู่ม่วงก็ซอปี ขับปีบ่มีก็กกไผก็บ่มีได้ กินน้ำลังหมู่เด้อพี่น้องกินบ่เบิดดอกเนาะนี่ก็บ่เบิดก็ไว้กินมื้ออื่นพร้อมพี่น้อง มะม่วงมันส้มแห้งเขาต้อง เฮ็ดแจ่ว ใส่ความเค็มหลายๆแล้วก็ใส่น้ำตาลหลายๆ ถ้ามันบ่เค็ม บ่ใส่น้ำตาลหลายบ่ใส่น้ำปลาหลาย มันก็สิบ่เข้ากันกับมะม่วงมะม่วงมันส้มแฮง มันก็บ่แซ่บเนาะ มันก็สิส้มอย่างเดียว ยำหัวบัวนำเด้อแพรวกินบ่
ทำไมคุณทรายขนาดนี้
ยืนกินแล้ว เฮ็ดแจ่วเหี้ยจะค่อยเด้อ
เอ๊ะ
มองยังไงมองมันซอ ด้ามันได้กินชมด้า ข้าวแลงยังบ่ได้กิน กินส้ม ส้มเนาะ ต้องกัดหน่อยหนึ่งจัง กัดหลายแล้วมันส้มแฮง เป็นหยัง
น้ำลายไหล
ตอน 6 โมง ยามนี้มะขามมันสุกไปเลย บ่มีไผอยากกินมะขามละ
กินแต่ตอนมันยังน้อยแล้ว ตำมะขามมาเด้
กินมะม่วง กินมะม่วงยาวไปฮอดอัน บัดยามลงนาจักหน่อยมะขามกำลังเป็นหมากน้อย อยากมะขามอีก
มะข้อ
เออ มะข้อเนาะ เดือน 5 เดือน 6 เนาะ
มะข้อนะ เพราะว่าบดประโยชน์เยอะนะ
มะข้อนี่แฮงมัก
แฮงมักมะม่วงอีกว่าไง
ซั่วเนาะ แซ่บ
มันแซ่บกว่า
แง้วเลยค่ะ แง้วค่ะ มันกินยาก ในมันยาว เฮาอื่นในมัน
ไผ่
นั่นเลย ผักไผ่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าหัดกินหลายก็มันฮ้อนในก็เจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ส้มแฮงพี่น้อง พอละ
อย่าละ
มึงเว้นนี่ก็หมักนม
ลืมไป ลืมแล้วได้แพรวเอ้ย ลืมว่ามื้อเว็นนี่ก็กินหมากยม ป้าโต เว็นนี่ก็กินหมากยมพี่น้อง ก็ลืมแต่ว่าเว็นนี่กินหมากยม จนเกลือไก่ผูกนี่ ค่ำเลยเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้อง ข่อยก็สิกินต่ออีกนิดหนึ่ง แต่หั่นมะม่วงก็สิเหลืออยู่นิดหน่อยแหละพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย